ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับ simjung Channel นะครับก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ แจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท คลังเฉลยแล้วคนที่อยากย้าย ทะเบียนบ้านเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนที่อยู่ตามทะเบียนบ้านสามารถทำได้ช่วง ไหนจะได้ไม่ถูกตัดสิทธิ์ รวมดิจิทัลวอลเล็ต อัปเดตความคืบหน้าโครงการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท จากกรณีที่ ประชาชนบางรายเกิดข้อ กังวลว่าหากต้องการย้าย ทะเบียนบ้าน หรืออยากจะเปลี่ยนที่อยู่ตามทะเบียนบ้านสามารถ ทำได้หรือไม่ และมีโอกาสที่จะถูกตัดสิทธิ์ รวมดิจิทัลวอลเล็ตหรือ เปล่าล่าสุดนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังระบุประชาชนที่ต้องการย้ายที่อยู่ในทะเบียนบ้าน สามารถทำได้ก่อนที่จะถึงวันลงทะเบียน ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ต เพราะเมื่อมีการลงทะเบียน แล้วจะไม่สามารถย้ายได้อีก สำหรับการเข้าโครงการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มคือคนเก่าคนใหม่ หนึ่ง กลุ่มคนเก่าเคยยืนยันตัวตนไม่ต้องเริ่มต้นยืนยันตัวตนซ้ำให้กดรับสิทธิ์เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ผ่านแอปพลิเคชัน ทางรัฐเท่านั้นโดยรัฐบาลจะดึงฐานข้อมูล ของรัฐเดิมมาใช้ในระบบ ใหม่ สอง กลุ่มคนใหม่ไม่เคยเข้าร่วมโครงการรัฐบาล มาก่อนต้องลงทะเบียนดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท และยืนยันตัวตนถึงจะได้รับ สิทธิ์ ส่วนการยืนยันตัวตนมีสิทธิ์ ต้องการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทาง รัฐ เพื่อลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการและยืนยันตัวตน โดยจะมีการตรวจสอบสิทธิ์ต่างๆทั้งบัญชีเงินฝาก อายุรวมถึงรายได้ เมื่อผ่านการตรวจสอบแล้วให้กดยืนยันสิทธิ์เพื่อร่วมโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต หลักเกณฑ์ผู้ที่มีสิทธิ์เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทล่าสุด หนึ่ง จะต้องมีอายุ สิบหก ปีขึ้นไป ภายในวันที่ สามสิบ กันยายน หกเจ็ด สอง เงินฝากไม่เกิน ห้าแสน บาท นับเฉพาะเงินฝากสกุลบาทรวม กันทุกบัญชีทั้งธนาคารไทยพาณิชย์ขออภัยครับทั้งธนาคารพาณิชย์และธนาคารเฉพาะกิจของรัฐ บัญชีเงินฝากประจำบัญชีเงินฝากออมทรัพย์บัตรเงิน ออมทรัพย์และสลากออมสินเป็นต้นนับยอดบัญชีเงินฝาก ตั้งแต่ สามสิบเอ็ด มีนาหกเจ็ด ที่ผ่านมา สาม เกณฑ์ รายได้ วัดจากฐานข้อมูลเงินได้จากกรม สรรพากรณปี สองห้าหกหก สิ้นสุดไปแล้วเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกหก กำหนดว่าจะต้อง ไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาท เงื่อนไขการใช้จ่ายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท หนึ่ง ระหว่างประชาชนกับร้านค้าใช้จ่ายเชิงพื้นที่ในระดับอำเภอ แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอ การชำระเงินต้องเป็นแบบ พบหน้า กำหนดให้ใช้จ่ายกับร้านค้าขนาดเล็กที่รวมถึง ร้านสะดวกซื้อขนาดเล็ก สอง ระหว่างร้านค้ากับร้านค้า ร้านค้าที่จะได้รับการใช้จ่ายมากจากประชาชน ต้องเป็นร้านค้าขนาดเล็ก รวมถึงร้านสะดวกซื้อ ขนาดเล็กโดยไม่รวมห้างสรรพสินค้า ห้าง ค้าปลีก ค้าส่งขนาดใหญ่ระดับประเทศและระดับท้องถิ่น ส่วนร้านค้าที่ สามารถรับการใช้จ่ายจากร้านค้าไม่มีการกำหนดเงื่อนไข เชิงพื้นที่และขนาดร้านค้า ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ